สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาหาลูกหยีกันนะครับ นี่ <laughs> เจอแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ เมื่อวาน นี่แตกแล้ว นี่ได้หนึ่งลูก มีไหม มีไหมนะครับท่านผู้ชม ไม่จบนะ นี่ครับ ได้สี่ลูกนะ หาลูกหยีสมัยเด็กๆ ก็อย่างนี้แหละครับ โอ้ มีหรือเปล่าวะเนี่ย ระวังหน่อยนะครับ ตอนที่หา อาจจะไม่เจอลูกหยี อาจจะเจออย่างอื่นนะครับ โอ้ นี่เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เนี่ย เยอะแยะเลย นี่เราได้แล้วครับ ลูกหยีนะครับ บางทีที่ตกมา บางทีก็ร่วงลงมาแบบที่มีก้านแบบนี้ก็มี บางตัวก็หลุดออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วพอเราบีบก็มีเสียงปักปักด้วยนะ เนี่ย เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะยุ่ยยุ่ย ลักษณะอย่างเงี้ยครับ แฉะแฉะ เนี่ยครับ เม็ดอยู่ข้างใน เนี่ยครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเก็บลูกหยีครับ อย่าให้โดนน้ำ ถ้าโดนน้ำก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ มันจะยุ่ยนะครับ แล้วก็ละลาย แล้วก็จะทำให้ลูกหยีเสียไปเลยนะครับ นี่คือต้นลูกหยี ลูกหยีตัวนี้ นี่สวยงาม ดูสิ กินได้ไหม ยุ่ยไหม ยุ่ยนะครับท่านผู้ชม เพราะโดนน้ำไปแล้ว โอเคนะครับ